สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook และ YouTube ที่รักและคิดถึงทุกคนทุกท่าน วันนี้เรามาเจอ ฟาร์มเกษตรฟาร์มปลาครับ ฟาร์มปลาที่เป็นมาตรฐานหน่อยหนึ่งของโซน กระทุ่มรายประทายครับ ก็เราจะ ติดตามหาฟาร์มที่เป็นมาตรฐานอย่างนี้ครับ เพื่อนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกัน ที่แถวใกล้บ้าน วันนี้ฝนตกแต่เมื่อคืนชุ่มฉ่ำดีนะครับ
อ่าสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ โอ้ขอให้รายงานตัวหน่อยครับ
ครับผมอ่า พักที่ในสวนกล้วยฟาร์มครับ
พักที่ในนะครับเนาะพี่พักที่ในนะครับเนาะอ๋อชื่อชื่อฟาร์มสวนกล้วยฟาร์มนะครับ
ครับ ครับ สวนกล้วยฟาร์มครับ
อ๋อให้ท่านนำชมหน่อยครับนำชมหน่อย
นี่จะเป็นกระชังกระชังอ่าอนุบาลคือปลาแปลงเพศครับเนี่ย
อ๋อปลานิลแปลงเพศนะครับ
ปลานิลแปลงเพศ
อันนี้ไซส์ไหนครับนะ
อันนี้ไซส์พอจบฮอร์โมนก็จะเป็นสามสิบสตางค์
อ๋อ ไซส์สามสิบสตางค์
ครับ
อ๋อ เพิ่งออกจากไข่เนาะ
ครับ
มีไซส์ไหนอีกครับนะ ตอนนี้
เอ่อ
ด้วยความ
ถ้าฟังฟังอันนี้ก็จะเป็นปลาปลากระชัง
ปลากระชังที่โตแล้ว
ครับโตแล้ว
ไซส์
ปลาไซส์สี่ห้าขีด
สี่ห้าขีดขายตัวเท่าไหร่ครับนะ
ก็ขายกิโลละเจ็ดสิบ
อ๋อเจ็ดสิบคือสี่ห้าขีดกินได้แล้วเนาะ
ห้าขีดเราปล่อยในราคาห้าขีดอันนี้จะเป็น จะเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาเรา
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานะครับ
ฟังกันนี้ ครับที่เราจะเพาะเพาะเพาะไข่เพาะไข่
ปลานิลนะครับ อ๋อไว้สำหรับ
อ่า
ฟักไข่โดยตรงที่จำหน่ายลูกพันธุ์เนาะ
ครับจำหน่ายลูกพันธุ์
อ๋อ ทำไมบ่อกว้างจังครับนะกี่ไร่ครับเนี่ยเนื้อที่นี่
สิบสี่ไร่ครับ
โอ้โหเต็มที่เลยสิบสี่ไร่
แบ่งไว้ทำนาสามไร่
มีทำนาด้วยเหรอครับ
ทำนาด้วย
อ๋อ เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้อันนี้จะเป็น เป็นบ่อเพาะเพาะลูกปลา
เพาะลูกปลา
ครับไอปลาจบฮอร์โมนปุ๊บเราอันนี้ถ้ามันนั่นเพราะนี่เราปลาเรากำลังจะทำให้จำหน่ายในราคาบาทห้าสิบถึงสองบาท ต่อตัว
อืมต่อตัวอัน อันนี้จับจำหน่ายได้แล้วยังครับนะ
เออก็ใกล้แล้วครับเนี่ย
ใกล้แล้วเนาะ
ฤดูฝนนี้เรียบร้อยดีคือ ไซส์จะอยู่ที่สองบาท
ไซส์อยู่ที่สองบาทขนาดกี่เซนครับ
ก็ประมาณสามเซนครึ่งสี่เซน
สามเซนครึ่งรอดรอดเปอร์เซ็นต์รอดสูงว่างั้นเนาะ
อ่าไปเซนรอบสูง
ตรงที่ทำนาอยู่ตรงไหนครับนะ
นั่นแหละครับ
มามามาชมสักหน่อยครับ อันนี้ต้นอะไรครับนะ
โอ้โหปลาไอ้ไอ้นั่นเลย
ทำทำนาได้เลยครับ
ทำนาได้จะทำนาดำ
อ๋อนาดำ
จะทำนาดำปีนี้
เป็นข้าวมะลิเนาะครับเนาะ
ข้าวมะลิ
อ๋อเป็น ทำนาดำแบบทำ ทำเนื้อเนื้อแน่นๆเลยเนาะอืม
อ่า
อันนี้ต้นผือเนาะต้นกกมันขึ้นมาอย่างนี้ทุกปี
ต้นคือ อันนี้ปีนี้ปีนี้ขึ้นเยอะกว่าทุกปี
ปีนี้ รู้สึกขึ้นเยอะจังเนาะ
ครับ
ไม่ไถกบไว้แต่แรกอะ
อันนี้ไถแล้วปั่นแล้วพอมีก้าดำนี่มันจะโอเคเลย
อ๋อ
โอ้มันจะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
อ๋อขอให้ได้ปั่นแล้วก็ดำได้เลยอ๋อ
อ่า ดำได้เลย ไถปั่น
ตรงนี้ที่ทำข้าวนะครับน่าจะงามนะ ข้าว ข้าวไว้กินไม่ไม่หวังขายเนาะ
ไม่หวังขาย
อืม ไปเรื่อยๆครับ อ่ากล้วยนี่เน้นไหมครับกล้วยนี่
กล้วยมีเน้น
ไม่เน้นอ๋อก็มีวางโชว์ขายหน้าหน้าบ้านหน่อยเนาะ
ครับ
อ๋อมีก็ขายนะครับ มีมะละกอครับมาผมแวะมาก็ มีมะพร้าวน้ำหอมมีกล้วยมะละกอ ฝรั่งมะนาวเนาะ ขายเลย
เพราะบ่อบ่อสองบ่อนี้จะเป็นบ่อชามปลา
บ่อชำปลาคืออะไรครับ
ก็ ก็อย่างเดินไปเพราะเพราะปลาเราเราผลฮอร์โมนเราก็จะจำอย่างบ่อนู้นแหละ
อ๋อ
ถ้าหน้าหน้าแล้งได้ถ้าหน้าฝนไม่ได้ปลาช่อนเข้ามาเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ เป็นการเพาะเลี้ยงให้มันโตเนาะได้ขนาดเนาะ
เพราะว่าตอนนี้จะไม่ค่อยมีปลาเพราะลูกปลาของเรา พอพ้นฮอร์โมนเสร็จจบส่งส่งส่งอย่างเดียว
ส่งอย่างเดียวไม่มีพักไว้เยอะ
ไม่ ไม่มีพักไว้เยอะอันนี้จะเป็นกระชังที่ว่าเราให้ฮอร์โมนเนี่ยเนี่ย
รอให้ฮอร์โมนนะครับ
ตอนตอนนี้พอออกจากไข่มาฟักไข่เสร็จเรียบร้อยเป็นตัวมาเราก็จะมาลงกระชังอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ครับ
อ่าอันนี้ให้ฮอร์โมนกระชังแล้ว
นี่ให้ฮอร์โมนอยู่นะ
กระชังละหมื่นตัว
กระชังละหมื่นตัว กะเอาใช่ไหมครับหมื่นตัวนี่
หมื่นตัวไม่กล้าครับช่าง
อ๋อช่างเป็นกิโลเป็นขีดนะครับ
แล้วช่าง ช่างเป็นขีดเป็นกรัม
เป็นกรัมกี่กรัมครับหมื่นตัวเนี่ย
เอ่อ ก็ร้อยกรัมแหละ
อ๋อร้อยกรัมหมื่นตัวพอดีอ๋อ โอ้ยยิบยับยิบยับอยู่นะครับนะ
ครับเพราะเวลาให้ให้ฮอร์โมนประมาณยี่สิบสี่วันถึงเดือน
อื
ก็ถ้า
ม
นั่นถ้าเต็มที่มันก็จะได้สามสิบตังค์
สามสิบตังค์
ครับ
เยอะนะครับนะ เป็นฟาร์มมาตรฐานนะครับเราต้อง มาศึกษาเรียนรู้ไว้นะครับเผื่อใครจะเอาอย่างนะครับ
ของธรรมดาถ้าเป้าหมายเราคือต้องต้องทำ เพาะออกครั้งเดือนนึงจะได้ประมาณสักสามครั้ง
สามครั้งนะครับ
ครับถ้าสามครั้งถ้าเต็มที่ถ้าเรานั่นก็จะได้ครั้งละแสนกว่าถึงสองแสน
โอ้เหรอครับ
ครับ
อืม ก็ วิชาความรู้นี่ได้มาจากไหนครับนะ
ก็พอดีน้องเขาเขาเป็นปปราบประมงอ่ะปราบปลานิลอ่ะ
อ๋อ
เราอยู่กับเขา
เป็นนักวิชาการประมงทางด้านปลานิลนะครับเนาะ
ครับ ครับ ก็คุกคีกันเป็น
อยู่ศึกษาเรียนรู้กับเขามาแล้ว
สิบยี่สิบปี ครับ
อ๋อ ก็เอานำมา ทำเองดูว่างั้นเนาะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นหุ้นกับเขาทำกับเขาไง
อ๋อเคยทำมาด้วยความชำนาญแล้วก็มาทำที่บ้านนะครับ
หลังมาก็
ที่ไหนครับที่ว่า
หรือว่าอยู่ประทายครับ
อ๋ออยู่ประทาย ประทายคน
ก็คน
อยู่ตลาดเนี่ยนะ
ก็ น้องเขาก็คนหนองแวงเนี่ย
คนน้องแวงเหรออ๋อ
หนองแวงลูกชายเราเนี่ย
ก็แยกสาขามาทำที่นี่ครับที่ที่ดินตัวเองนะ ไหนไซส์โตแล้วครับดึงกระชังขึ้นมาดูได้ไหม
อ่าได้ครับได้ได้เดี๋ยว ให้เดี๋ยวกัน
วันนี้วันนี้ว่าจะซื้อไปอยู่ สักสักสองโล
กลับมาอีกที
ไซส์โตแล้วครับดูขนาดไซส์โตที่พอขายนะครับ อันนี้รอจำหน่ายใช่ไหมครับไซส์นี้
ไอ้ไอ้นี่เราจำหน่าย
อ๋อเรามาดูไซส์ที่รอจำหน่ายนะครับ
ก็เรา คัด พอโตมาแล้วก็คัดใส่กระชังเล็กๆนี้เอาไว้ลากขึ้นเอาไว้ขาย
อืม อ่านี่กรรมวิธีในการ จับปลาไว้รอขายนะครับ
มามาก็จะขึ้นอันนี้สดจริงๆ
อ๋อ อ๋อเพื่อความสดนะ
คือเราจะไม่เอาไปขึ้นโดนออกซิเจน
อ๋อเพื่อความสดนะครับ
เพื่อความสด เราจะตักขายสด
ถ้างั้นจับไปเลยครับสองโลครับ เอาทีเดียวเลย
ๆนี่ครับ
เพื่อความสดนะครับ อ๋อ นี่นะครับนี่แหละครับตัวอย่างกรรมวิธีนะครับอันนี้รอขายนะครับรอจำหน่ายนะครับโลเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบหรือเจ็ดห้า
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทนะครับซื้อที่นี่นะครับ เจ็ดสิบบาทจับให้เห็นเลยวันนี้จับให้เห็นเลย เห็นเห็นเลยครับ เอาไปพร้อมเลยวันนี้ อ่าพร้อมเลยครับวันนี้ อันนี้พร้อมนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับสิบสี่ไร่นะครับ ก็ทำเงินได้หลายล้านเหมือนกันนะครับทำมากี่ปีแล้วครับบ่อนี้
นี่ทำมาเป็นสิบแล้ว
สิบปีสิบปีกว่าเนาะ
ครับสิบปีกว่า
อ๋อ ก็มีวิชาความรู้ เทคนิค ที่มีความชำนาญแล้วเราก็ทำได้ครับ บางทีใครลงมือทำใหม่ๆก็
อย่าท้ออย่าท้อ
อาจจะลองผิดลองถูกบ้างอะเนาะ
ครับ
ใครอยากศึกษามา เรียนรู้ได้ที่นี่เนาะ
ครับได้ได้ครับ
ได้ครับแกยินดีให้ความรู้นะครับ เราจะไปดูบ่อ อนุบาลลูกปลา อ่างซีเมนต์นะครับ เอาวางไว้ก่อนเออไปดูอ่างอ่างนี้คืออะไรครับนะ
อ่างไว้ออกลูกปลาครับ
ออกลูกปลาอ๋อจับมาพักแล้วก็ตักจำหน่ายเนาะ
อันนี้จะไว้อันนี้ว่า ครับอันนี้จะเป็นออกลูกปลาปลาตะเพียน
เขาเรียกออกลูกปลา
ครับไว้ไว้เป็นตะเพียน
อินตะเพียน อันนี้ไซส์กี่บาทครับเนี่ย
ตะเพียนไซส์บาทครับ
หนึ่งบาทนะครับ กี่เซนครับตัวมัน
ดูได้เลยครับ
ดูได้เนาะสามเซนเนาะ
อ่าครับ
อ๋อนี่ครับนี่ อ๋อ ตอนนี้มีจำหน่ายแล้ว
ครับมีตะเพียน
อ่าใครสนใจสั่งได้นะครับ
นี่ก็มีปลาปลา
มาดูได้ครับ
นิลหมัน อันนี้หมันไซส์
นินหมันนะครับ
อันนี้จะเป็นไซส์ไซส์บาทห้าสิบ
นินหมันจะตัวโตนะครับ บาทห้าสิบ
ครับ
นินหมันพร้อมจำหน่ายครับนะอ๋อ พร้อมจำหน่ายครับ พร้อมจำหน่ายโอ้ช้ำไหมช้ำไหม พร้อมจำหน่ายครับ อ๋อ โอเค
ข้างในข้างในจะเป็นไอ้โรงเพาะเพาะไข่
โรงเพาะไข่ตรงไหนครับ
ครับ
อ๋อไปดูโรงเพาะไข่นะครับอ๋อเราอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
มินิมินิมินิคือเราจะทำจากเล็กๆเป็นเล็ก
มินี่ครับอ๋อในห้องเพาะไข่นะครับโอ้ยเราอยากดูไม่เคยเห็นนานแล้ว อ๋อนี่กรรมวิธีนะครับ
อ่า
อ๋อมีก๊อกน้ำมี เขาเพาะยังไงครับเนี่ยเริ่มแรก
เราเก็บไข่มาแล้วใส่ถังพอดีอันนี้นั่นแหละครับนู่นนู่นอันนู้นออกเป็นตัวแล้วนะพร้อมพร้อมที่จะลงกระชังให้ฮอร์โมน
อ๋อ
อ่า
อ๋อนะครับนะครับเดี๋ยวส่องกล้องดูกันนะอันนี้ย่ำได้เดินได้
ครับได้
อ๋อนี่ไข่ยังทำอยู่
อันนี้อันนี้มันคือโดนฝนมาเลยมันมันไข่มันจะเสียเพราะ
อ๋อ
อันนู้นที่ได้ได้เรียบร้อยนะนั่นเหลือประมาณสักหมื่นกว่าตัวนะ
อ๋ออ๋อนี่ได้แล้วถือว่าสำเร็จแล้ว
อ่าได้ได้สำเร็จแล้วครับเนี่ย
อืม
ดูตอนบ่ายเราจะลงกระชังให้ฮอร์โมนได้เลย
อ๋อตอนบ่ายลงกระชังให้ฮอร์โมนอ๋อนี่กรรมวิธีที่เขาทำนะครับเราไม่เคยเห็นนะครับนะ
น้ำจะมาจากถังสูง
ถังเป็นน้ำน้ำฝนเนาะ
ไม่ใช่น้ำฝนครับโดนน้ำฝนไม่ได้ตาย
อ๋อน้ำฝนโดนไม่ได้ เป็นน้ำบาดาล
ใช้น้ำบ่อ
น้ำบ่อที่จืดแล้ว
อาตาย
อ๋อถือว่าเสียแล้วตัวนี้
เสียเพราะว่าเมื่อคืนตรงของเราโดนโดนพายุ
เออ อะไรนะ
อันนี้ไอเป็นห้องมารยาท
ห้องมารยาท
ครับ
ต้องก้มแล้ว
ก็เนี่ย
โอ้ห้องมารยาทนะโอ้เราเห็น บ่อฟักไข่แล้วนะครับ
เพราะว่าเราถังสูงเราผ้ามันผ้ามันเปิดฝนตกมาน้ำฝนเข้าเรียบร้อย
อ๋อ
โดนฝนไม่ได้
อืม น้ำฝนจะเข้าตรงไหนครับนะมันสาด
เพราะ พอผ้าเราเปิดไงเมื่อคืน
อ๋อผ้าเปิด
ผ้าเปิดสูงถังสูงเปิด
อ๋อตัวน้ำนี่นะ
ครับ
อ๋อ น้ำฝนมันเป็นอะไรทำให้มันเสียครับ
เพราะว่ามันมันโดนน้ำมันจะเป็นเชื้อ
อ๋อมันจะมีเชื้อโรคมันมันมี
เพราะว่าเราเก็บน้ำน้ำเราจะหมุนเวียนตลอด
มันมีแก๊สนะครับนะ
เรา เราจะให้เราจะเราจะ ให้น้ำชีวภาพเพราะน้ำปกติมันจะน้ำชีวภาพ
อืมเป็นเป็นน้ำที่
เราเราจะไหลเวียนตลอด
อ๋อชีวภาพ
หรือ เราจะฟักไข่ไม่ฟักไข่แล้วก็น้ำเราจะไหลไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม อันนี้อันนี้เทคโนโลยีเขานะครับที่ทำมีน้ำโอ่งเป็นน้ำน้ำบ่อใช่ไหม
ครับน้ำบ่อ
น้ำบ่อเอามา
บ่อขึ้น
เอามาเพื่อจะให้หมุนเวียนได้
ขึ้นมาก็ไหลหมุนเวียนก็ลงไปบ่อนู้นบ่อนู้นก็ไดขึ้นมา
สูงต่ำ อ๋อใดขึ้นมาอีกบ่อ
อ่าครับ
แล้วก็หมุนเวียนขึ้นมา
ครับ
อ๋อนั่นนี่นี่บ่อฟักฟักไข่นะครับ
ครับ น้ำเล็กๆจะเป็นโรงปิด
อืม ก็วันนี้ได้ความรู้เยอะแล้ว ขอขอบคุณพี่ภักขินัยมากนะครับครับ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับครับ
โอ้ยอยากได้เบอร์โทรครับเผื่อ
อ่า
มีแฟนๆติดต่อมานะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสองสี่
ศูนย์ แปดเจ็ด สอง สี่
สองเก้า
สอง สี่ สอง เก้า
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ ห้า ห้า
ครับสวนกล้วยฟาร์ม
สวนกล้วยฟาร์มนะครับอยู่ตั้งอยู่ที่ไหนครับนะ
ครับ ตั้งอยู่ที่เอ่อบ้านกระทุ่มรายครับ
บ้านกระทุ่มรายหมู่
หมู่เก้า
หมู่เก้าตำบลกระทุ่มรายอำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่ภักขินัยมากครับ
ครับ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 
โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมอีกครับ
ครับผม